ยินดีต้อนรับสู่ YouTube RPM AUTO ช่องของคุณสำหรับข้อมูลรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่กำลังถูกพูดถึงอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังนี่คือ 2025 Nissan Navara รถกระบะที่อาจดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่เมื่อคุณได้รู้รายละเอียดลึกๆแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ 2025 Nissan Navara คือการประกาศจุดยืนของนิสสันในการยกระดับรถกระบะให้เหนือไปกว่าความแข็งแรงแบบเดิมๆด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะ ความทนทานและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อใช้งานหนัก แต่ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ขับขี่อีกด้วย ตั้งแต่แรกเห็นนาวาร่าก็สามารถสะกดสายตาได้ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวโครงสร้างของรถดูทรงพลังมีเส้นสายที่ชัดเจนให้ความรู้สึกมั่นคง การออกแบบภายนอกดูดิบเฉียบและทันสมัยพร้อมกับความสูงจากพื้นถนนที่ช่วยให้รถคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่านาวาร่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 400 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มากกว่า 500 นิวตันเมตร ซึ่งหากเป็นจริงก็จะทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ทรงพลังที่สุดในตลาดเลยทีเดียว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดและมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อนาวาร่าถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้ทั้งการใช้งานในเมือง และเส้นทางออฟโรดอย่างสบายๆอีกทั้งเสียงเครื่องยนต์ก็ได้รับการปรับจูนให้แน่น ไม่ดังรบกวนมากนักแม้ตอนเร่งแรงแรงภายในห้องโดยสารก็ยังเงียบสงบอยู่ แดชบอร์ด พูดถึงห้องโดยสารบอกเลยว่ามีความหรูหราไม่แพ้ SUV ระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบจดจำตำแหน่งไฟตกแต่งภายใน Ambient Light หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมไปถึงมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่เป็นเรื่องที่สะดวกสบายและล้ำสมัยที่สุด ด้านระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติสำหรับการเดินทางไกล เรียกได้ว่าเป็นการรวมเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้นาวาร่าแตกต่างคือความอเนกประสงค์ของมัน พื้นที่กระบะท้ายมีการเคลือบกันรอย พร้อมห่วงสำหรับยึดสัมภาระและยังสามารถติดตั้งปลั๊กไฟสำหรับเครื่องมือช่างหรือการจัดปาร์ตี้กลางแจ้งได้อีกด้วย ความสามารถในการลากจูงก็ไม่ธรรมดา โดยอยู่ที่ประมาณ 3.5 ตันทำให้มันสามารถสู้กับกระบะตัวท็อปจากแบรนด์อื่นๆ ได้อย่างไม่เป็นรอง ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มีการใช้โช้คแบบปรับระดับได้และระบบช่วงล่างหลังแบบ multi-link ช่วยให้การขับขี่ในทางขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวล ควบคุมได้ดีไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนี่เป็นจุดเด่นที่นักเดินทางหรือสายลุยจะต้องชื่นชอบ ในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Navara มีแนวโน้มว่าจะทำได้อยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่แบบนี้ อีกทั้งยังมีข่าวลือว่าอาจจะมีเวอร์ชั่นไฮบริดออกมาในอนาคต ซึ่งจะทำให้มันเหมาะกับตลาดในยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับพลังงานและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สำหรับคนที่ชอบตกแต่งรถนิสสันยังเตรียมชุดแต่งแบบครบครันไว้ให้ เช่นชุดแต่งลุยออฟโรด แร็คหลังคา ไฟเสริม และอุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่ต้องการปรับแต่งรถให้ตรงกับสไตล์ของตัวเอง มันไม่ใช่แค่รถแต่มันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการผจญภัย และการใช้ชีวิต และนี่คือ Nissan Navara ปี 2025 รถกระบะที่ไม่ได้มาเพื่อแข่งขัน แต่มาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่มันผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและความสวยงามได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะมองมุมไหน Navara คือรถกระบะที่พร้อมจะเปลี่ยนความคาดหวังของคุณเกี่ยวกับรถประเภทนี้ไปตลอดกาล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RPM AUTO ของเราไว้เพราะยังมีรถเจ๋งๆแบบนี้อีกมากมายรอให้คุณมาสัมผัส ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า